งานเข้าเลยพี่น้องจ๋า คุณเลมโบ้ไม่อยู่บ้านด้วย <laughs> หักครั้งที่สี่จ้ะ โห เป็นอันว่า <laughs> ไม่ได้งานต่อเลยค่ะวันนี้ <laughs> ไม่ได้งานต่อเลยจ้าวันนี้ทำไงดี <laughs> ด้ามจอบหักซะแล้ว หักครั้งที่สี่อ่ะพี่น้อง <laughs> ตัวก็สั้น ด้ามก็ยังสั้นนะเห็นไหม อือหือ ทำยังไงดี นี่คืออุปสรรคของการทำรั้วทำสวนจ้ะพี่น้อง ได้ด้ามใหม่แล้วจ้าพี่น้องจ๋าคุณเลมโบ้ทำให้แล้ว ด้ามใหม่ใช้ไรกว่า <laughs> นี่ค่ะ แล้วแกก็ รับให้ด้วยนะคะ ก็เอาไอ้นี่มาพันไว้ แกบอกว่านี่นะจอบแลมโบ้ <laughs> ขุดเพลินอีกแล้วค่ะ ด้ามนั้นหักน่าจะครั้งที่สี่แล้วค่ะ ต่างวาระต่างกรรมนะคะ เอ่อ ที่มันหักก็คือวันก่อนค่ะ วันนี้เดี๋ยวมาต่อคลิปให้จ้ะ ไปค่ะขุดแปลงมันฝรั่งกัน ดูใกล้บ้างไกลบ้างนะจ๊ะพี่น้องจ๋า <laughs> น้องคิเหล่มาแล้ว ขุดไปได้พักหนึ่งแล้วจ้าพี่น้องจ๋าไม่รู้จะ เอ่อ เสร็จหรือเปล่าเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะมีหิมะหรือว่าลูกเห็บลงเล็กๆอะค่ะ กินบรรยากาศก่อน หิมะมั้งคะเนี่ย หรือฝน อ่ะลุ้นกันต่อไปจ้ะ จุดรีวิวของเราผ่อนคลายสักนิดนึงนะ <laughs> ถ้าเป็นหิมะก็เม็ดโตมาก อุ้ยลูกเห็บอะ อู้หู นี่จ้ะเราได้พันธุ์แล้วนะคะ ได้พันธุ์จากปีที่แล้วนะ เพราะว่าเขางอกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วค่อยให้ดูนะ <laughs> เอาละทีนี้ หูหน่อ หน่อขึ้นมาเต็มเลย คือ ปีนี้เราไม่ต้องซื้อพันธุ์จ้ะ เพราะมันเยอะมาก เยอะมาก นี่เป็นหน่อขึ้นมาแล้วจ้ะ มันมีรากหญ้าแห้วหมูเยอะค่ะ ถ้าเราปล่อยไว้แล้วไม่ขุดนะ รากมันแน่น มันก็จะรักษายากจ้ะ เพราะว่า แมงลิ้นหมาหรือว่าตัวทากมันจะได้ไม่มาอาศัยอยู่ นี่ แถมยังจะได้มันฝรั่ง ไว้ปลูกต่อแล้วก็ได้กินอีกจ้ะ แสงแดดมา แวะมาผ่อนคลายอีกแล้ว พี่น้องจ๋าใบไม้สวยงามของเรา จากป่าละเมาะ สร้างเป็นจุดรีวิวเลย เห็นไหมคะมาแล้วจ้า ในช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีเขาจะสวยมาก มาแล้วมาแล้ว สีสัน สีชมพู สีเขียว อมม่วงมาแล้วมาแล้ว จุดรีวิวของเรามาแล้วจ้า ใบเรินแบนะคะ ใบไม้ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายสูงมาแล้ว สองวันไม่ได้เข้าสวนจุดนี้ เขาก็มาพึบพลับแบบนี้จ้ะ จุดรีวิวของเราตรงนี้ก็ไม่ผิดหวังนะ ฮะ มีทิวลิปสีชมพูขึ้นมาอู้หลายสีมาก เพราะว่าเราปลูกแบบสลับกันนะคะ เขายังตูมอยู่จ้ะ อ่ะ หน่อไม้ฝรั่งนะคะ หลังจากที่เห็นวันนั้นเราก็เอาปุ๋ยอินทรีย์มาใส่ เอาดินมาเพิ่มค่ะ เขาก็ฝังลึกขึ้นนะคะ เขาก็ยังดันตัวขึ้นมาแล้วจ้ะตอนนี้ ค่ะ วันนั้นมาหลายหน่อ แต่ว่าเราถมดินเพิ่มจ้ะลมแรงจ้า ป่าปนฝนแล้วก็ละอองหิมะ ตอนนี้ก็ขุดได้เยอะแล้วนะคะ ไม่ได้ตั้งกล้องบ้างค่ะ เพราะว่าลมมันแรงจ้ะพี่น้อง อันนี้เราก็ตีคิ้วซะหน่อย เพราะว่าตรงดินร่องกลางนี่ก็คือทางเดินแล้วก็ทางลากรถเข็นนี่แหละ หุ้ย โอ้โห ดาราผ่านหน้ากล้อง <laughs> เขามีความสุขเขา นี่จ้ะ พี่น้องจ๋า นี่ยัง ยังมีอีกเยอะนะ ไม่ได้มีเท่านี้ เนี่ยค่ะ เขางอกขึ้นมาพร้อมให้ ให้เราลงดินไว้เป็นพันธุ์ในปีต่อไปก็คือ ไม่ได้ลงทุนเลยค่ะ ปีนี้ ลงแรงอย่างเดียวจ้ะ ต้องดึงเอาหญ้าออกให้หมดนะคะ หญ้าก็เป็นหญ้าเหี้ยวหมูนะ นี่ค่ะ รากเหี้ยวหมู ไอ้ขาวๆนี่คือ fireweed นะคะ ก็ไม่ให้เขาอยู่ในสวนต้นเขาสูงมากจ้ะ ให้เขาอยู่นอกสวนนอกสวนเยอะ fireweed นะคะ หน่อเขาก็จะกินคล้ายๆกับหน่อไม้ฝรั่งแหละ คุณเลมโบ้เขาก็ชอบกิน แล้วก็ดอกมันก็เอามาทำน้ำหวานจ้ะ ที่เคยทำให้ชมแล้วเนาะ ลงในคลิปแล้วจ้ะ นี่ <laughs> เหลืออีกนิดเดียวจ้ะ ไม่เป็นไรกำลังใจมีเยอะ <laughs> ไม่ทิ้งกันนะ ก็มา มา มาดึงเอาหญ้าด้านบนออกนะคะ มาดึงเอาหญ้าด้านบนออก เพราะว่าเรายังไม่ขุด ถ้าขุดแล้วเดี๋ยวเจอมันฝรั่งแล้วเราต้องกินมันไง ถ้าไม่กินก็คือต้องปลูกค่ะ ผักชีล้อมจ้ะ เขียวขจีเลยตรงนี้คือ เอ่อเอาดิน ปุ๋ยอินทรีย์แหละมาใส่นะคะทุกทุกต้นไม้เนี่ยติดดอกหมดแล้วจ้ะเดี๋ยวจะรีวิวให้ชมนะเพราะว่าเราเร่งเขาด้วย เห็นไหม ขยะรีไซเคิล <laughs> ปุ๋ยรีไซเคิลจ้ะเรื่องจริงนะแล้วก็ลดด้วยน้ำบ่อปลามีคนถามว่า เอาน้ำบ่อปลามาลดนะเอาด้วยวิธีไหน <laughs> หิ้วบัวเลยค่ะหิ้วสองข้างนะคะจะได้ balance กันจ้ะหิ้วบัวแล้วก็ไปตักจ้ะพี่น้องไม่ต้องกลัวลูกปุงลูกปลา อ่าเพราะว่าเขาหลบลงใต้น้ำเราลดยังไง เราก็รู้ว่าปลาติดหรือไม่ติดจ้ะ อ่ะ ไงลูกหืมเขียวเขียวเหลืองเหลือง หนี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 อักตาอักตาโอ้ยสับสับแมวสับแมว <laughs> ไปห่างแม่เลย เหลืออีกนิดเดียวเดี๋ยวก็ยกล่องแล้วก็ลงมันฝรั่งก็จบแล้วจ้ะปล่อยคันนาเอาไว้จ้ะเอาให้เดิน เดี๋ยวเราก็อัดดินให้แน่นๆค่ะ หญ้าเขาก็จะได้ไม่ต้องมากวนมากเพราะเราจะเดินรดนงรดน้ำลูกหลานมาเดินแล้วก็ เป็นทางของรถเข็นเนี่ยจ้ะ อ่านั้นขุดหญ้าออกหมดแล้วนะคะขุดหญ้าเอี่ยมแล้วค่ะสะอาดแล้วค่ะก็เหลือนิดหน่อย เนี่ยจ้ะในส่วนที่เหลือก็จะเป็นดินด้านๆนะคะเราก็พรวนดินขึ้นมา ใหม่ ดินยังใช้ได้ดีค่ะมันฝรั่งเขาก็จะดินทราย ล้วนแบบนี้แหละดินธรรมชาติเอาดินขึ้นมาถมแปลงหน่อไม้ฝรั่งแล้วก็แปลงหัวแก่นตะวันนะคะหัวแก่นตะวันอยู่ด้านขวานะจ๊ะ หน่อไม้ฝรั่งอยู่ด้านซ้าย จ้ะ นี่ก็ทางออกนอกสวนนะคะ อีกหน่อยหญ้าก็คงจะมาเยือนแต่ก็มาไม่มากเพราะว่าเราได้เอารากเอาอะไรเขาออกค่ะ ค่ะนี่นะคะ เป็นสัตว์เป็นส่วน สร้างจุดรีวิวไปเรื่อยๆจ้ะ <laughs> พี่น้องจะได้มีกำลังใจติดตาม คนทำสวนก็จะได้มีกำลังใจสร้างจุดรีวิวใหม่ไปเรื่อยๆจ้ะ มองทางนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยฮะ เป็นร่องเลย ร่องไข่ร่องมันเลยค่ะนี่ <laughs> ด้านขวามันฝรั่งนะด้านกลาง หน่อไม้ฝรั่งค่ะด้านซ้ายหัวแก่นตะวัน ตรงไปนู่น <laughs> ฮ่า หุยมุมนี้สวยอ่ะ จุดรีวิวของเราก็คือดอกทิวลิป ขึ้นมาดอกสองดอกก็ดีใจแล้วจ้ะพี่น้องหาเกษตรมือใหม่ <laughs> สองปีเต็มๆนะคะที่จัดสวนเนี่ยค่ะ ก็ยังเป็นเกษตรมือใหม่ <laughs> มือใหม่มือใหม่ ส่วนคนอื่นเขาสวยๆก็เพราะว่า เขาอาจจะมีเวลามากกว่าเราจ้ะของเราก็ได้แค่นี้ก็ภูมิใจแล้วจ้ะ อย่างเรือนกระจกนี่ก็มาสร้างกันเองสองสองคน ตายายลูกชายมาแบก จั่วให้ <laughs> เขาแข็งแรงเขาเป็นช่างบ้านอยู่แล้วจ้ะ อีกแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะวันนี้ฝนฟ้าจะตกยังไงก็ต้องเสร็จค่ะเพราะว่าเรามีงานอื่นรออยู่สตรอเบอรี่เริ่มจะมีดอกแล้วเดี๋ยวเราจะต้องไป ดูแลเขาค่ะสตรอเบอรี่เขาก็มาเร็วเหมือนกันเนาะ จ้ะไปเริ่มงานต่อนะจ๊ะ อย่าเพิ่งหนีกันนะให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆจ้ะ อัปเดตจ้าตอนนี้ก็ยกล่องขึ้นแล้วนะคะ ทำกับ เจ้าขี้เหร่แหละ <laughs> วิ่งเข้าวิ่งออกให้กำลังใจอยู่นี่ <laughs> ขี้เหร่ เดี๋ยวจะวางมันฝรั่งก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวใช้เสียมหรือว่า ใช้ที่จิ้มลงหลุมก็คือเดี๋ยวจะวางไว้ปากหลุมก่อนเพื่อเก็บภาพ <laughs> ทำไปก็อัปเดตไปรีวิวไป มีแสงแดดมาจ้ะนี่โอ้โหมีแสงแดด <laughs> ให้เราได้เก็บภาพ นี่คือมันฝรั่งของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า <laughs> อ่า วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเราได้พัน พันมันฝรั่ง จากปีที่แล้วอ่ามาดูกันเห็นไหมคะเนี่ย อืม นี่ขึ้นมาขาวตะเมาะตะแมะนั่นก็คือละไอหน่อใหม่เขานะคะ เราจะต้องถนอมไม่ให้เขาหักเขาแตกจะค่อยๆหย่อนลงหลุมจ้ะ อ่ะทีนี้ก็เดี๋ยวมา ทำหลุมเขาค่ะเดี๋ยวอัปเดตให้ชมไปเรื่อยๆอุ้ยกล้องกล้อง แหมปัญหาเยอะจังเลยค่ะวันนี้ ตอนนี้เราก็วางมันฝรั่งไว้บนแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะใช้ เสียมของเขาเนี่ยนะคะ เสียม เราก็จะใช้เสียม แสงแดดเริ่มมาให้แล้วจ้า ผลงานวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ การทำแปลงมันฝรั่งจ้ะพี่น้องจ๋าแข่งกับสภาพดินฟ้าอากาศค่ะ นี่ค่ะ ดึงหญ้าเกลี้ยงเกลาเลยนะคะ เราก็พรวนดินขึ้นมานะคะ ขุด ขุด ฟื้นดินขึ้นมา ถ้าจอบไม่หักก็คงจะเสร็จไปนานแล้วจ้ะ เรียบร้อยเลยค่ะ หญ้าก็ ดึงออกให้มากที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าถ้าหญ้าแห้วหมูมันงามนี่มันก็จิ้มมันฝรั่ง เข้าไปมันฝรั่งก็ขมอีกค่ะ จะพยายามดูแลให้แปลงมันสะอาดไว้นะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่เป็นที่พักของเจ้าตัวทาก หรือแมงลิ้นหมาจ้ะ เนี่ยเดี๋ยวก็มีแดดเดี๋ยวก็มีฝนพี่น้อง ตามไม่ทันเลยค่ะ สภาพดินฟ้าอากาศวันนี้เราได้แปลงมันฝรั่งขั้นบันไดนะคะ <laughs> เวลารดน้ำน้ำจะได้ไม่ไหลลงด้านล่างจ้ะ โอ้ยแสงแดดดีจังเลย คุณเลมโบ้ตื่นแล้วนะคะ เมื่อกี้แกลงมาถามว่าก่อไฟเวลาเท่าไหร่ แกจะได้ไปเติม ไฟในชั้นใต้ดินจ้ะ ผักกาดหอมก็เสร็จงานพอดีเลย พี่น้องจ๋า โอ้ย ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ค่ะ งานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก่อนจะปิดคลิป เราก็ไปผ่อนคลายกันก่อนเนาะในสวนนี่แหละ แล้วเดี๋ยวจะได้เข้าไป ในบ้านค่ะ หาอยู่หากิน <laughs> ทำกับข้าววันนี้คุณเลมโบจะเลี้ยงเคบับค่ะ แกบอกว่าให้เก็บใบกระเทียมป่าเข้าไปด้วยค่ะ ไม่พาพี่น้องเก็บนะ รีบๆหน่อยจ้ะ เพราะว่า นี่แหละอยากจะพาชมสวนสักแป๊บหนึ่งก่อนที่จะมาปิดคลิปกันนะคะ แล้วเดี๋ยวจะย่องไปเก็บใบกระเทียมป่าค่ะ อาจจะไม่ได้ทำคลิปจ้า มีอะไรสวยงาม ให้พี่น้องได้ชมบ้าง อ่ะป่า เดี๋ยวไปชมจุดรีวิวของเราจ้า จุดรีวิวของเราค่ะ ก็มีดอกทิวลิปสีหวานๆขึ้นมาแล้วนะคะ หลายดอกเลยทีเดียว เห็นไหมคะ อืม สีหวานๆหลายดอกตุมๆอยู่ก็เยอะจ้ะ อันนี้ก็มาทำขั้นบันไดให้เขาเหมือนกันจ้ะ เวลารดน้ำมันจะได้ไม่ไหลไป นี่ ตะมุตะมิมาเยอะเลยผักกาดหอมปลูกสับหว่างเขานะคะ รู้สึกจะหลายสีจ้ะ นี่ก็สีชมพูมาละ สับหว่างค่ะ เนี่ยเห็นไหม สับหว่างสับหว่าง มีหลากหลายสีด้วยรู้สึกสีเหลืองจะมาก่อน ตอนนี้สีชมพูขึ้นมาละ จุดรีวิวมองตรงไหนก็เป็นจุดรีวิวจ้ะ เราจะมองแปลงมันฝรั่ง แปลง หน่อไม้ฝรั่งหรือหัวแก่นตะวันมันก็จะเป็นจุดรีวิวเนาะ นี่แหละเราจะรอจุดนี้แหละค่ะ ให้กุหลาบพันปีเข้าบานนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาตุมๆมาแล้วนี่นะคะ พอเขาบานปุ๊บ หืม จุดรีวิวของเรา <laughs> จากกุหลาบพันปีไปทิวลิปนะคะ แล้วก็ ริมเรือนกระจกนั้นก็เป็นใบไม้ที่สวยๆค่ะ มองเห็นบ้านเห็นบ่อปลาด้วย เวลามันเดินไวอยากทำอะไรก็ต้องรีบๆทำพี่น้องค่ะ เผลอแป๊บเดียว ดอกผลไม้มาเพียบไปดูกันจ้ะ เริ่มจากใบผลไม้ก่อนเนาะ อันนี้ก็คือใบเริ่นแบนะคะ ผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายสูง แต่ว่ามันมีรสเปรี้ยวรสฝาดนี่แหละ คุณเลมโบ้ทานเป็นอาหารเช้าทุกเช้าเลยนะคะ นี่อยู่ในมุมรีวิวตรงนี้ ดอกแอปเปิลจ้า แอปเปิลเนี่ยเขาจะดอกมาก่อนนะคะ อันนี้คือตุมๆขึ้นมาแล้ว เผลอแป๊บเดียวพี่น้องดู ดอกแอปเปิลตรงนี้ก็จะเป็นจุดรีวิวเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูลูกแพรหรือว่าแพรหลอน ค่ะนี่จ้า ดอกลูกแพรนี่ก็จะขาวเต็มต้นเลยแหละพี่น้องค่ะ มาแล้วมาแล้วเนี่ยแป๊บเดียวแป๊บเดียว ตรงนี้ก็เป็นจุดรีวิวเหมือนกัน แอปเปิลสาวแอปเปิลอีนางน้อยต้นนี้อร่อยมากเมื่อปีที่แล้วมาสองสามลูก อร่อยหวานแล้วก็กรอบค่ะสีชมพูลูกโตโตจ้ะ มาแล้วก็เพราะว่า ผักกาดหอมอัด ปุ๋ยอินทรีย์นะคะแล้วก็ลดด้วยน้ำบ่อปลาปีนี้แบบว่ามีเวลาดูแลพวกเขามากๆดูทุกต้นเลยจ้ะ จากแอปเปิลแล้วนะ เชิร์ตแบร์หรือว่าเชอร์รี่จ้ะพี่น้องเชอร์รี่ต้น นี้นะที่ผักกาดหอมบอกสูง สูงกว่าผักกาดหอมอีกนะเห็นไหมคะนี่ เชอร์รี่หรือว่าเชิร์ตแบร์นะคะ เนี่ยโอ้โหเห็นมาแค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะ นี่ก็เห็นไหมคะเนี่ย จะเป็นอ่า อะอะไรนะปุ๋ยอาหารรีไซเคิลน่ะเนี่ย ถุงรีไซเคิลเต็มเลย อันนี้แค่แค่เอาแขวนไว้นะแต่ทำไม อืม นี่ อันนี้ก็แค่เกาะไว้เฉยๆนะคะ เราจะไม่ผูก ผูกต้นเขาค่ะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันกิ่ว ขาดอากาศหายใจ ไฮยาซีนจ้าพี่น้องจ้าผักกาดหอมก็ แอบเอามาปลูกไว้เพิ่มขึ้นนะคะนี่เห็นไหม ดอกมาเพิ่มอีกนะ ตอนแรกคือเอาไว้ในจุดที่ดอก ดอกทิวลิปนะคะ ก็เห็นหลายๆท่านบอกว่าถ้ามันอยู่ในรวมกลุ่มตรงนี้มันน่าจะสวย มาดอกแล้วค่ะเราไปไปย้ายเข้ามาเขาก็จะ เฉาไปนิดนึง ค่ะนี่ จ้ะโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะขอบพระคุณที่ติดตามชมคลิปติดตามให้กำลังใจจ้ะ ค่ะเอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า